ฟอร์ดแจกแหลก by ครูจูน <laughs> present ฟอร์ดเฟี้ยวอ่ะ จริงเปล่า ออกรถฟอร์ดโปรดีที่สุดบอกเลยต้องรีบมาจอง ที่ฟอร์ดแจกแลกเราแจกให้หมดฟรีดาวฟรีดอกรำรองหรือคุณจะบอกว่าฟอร์ดไม่เฟี้ยวอ่ะ คุณไม่เฟี้ยวก็ทำแฟนคุณเหลียวอ่ะ ฟอร์ดเรนเจอร์ทำไมมันเท่ได้ขนาดเนี้ยในโซเชียลเขาบอกว่าฟอร์ดแจกแหลกนะเฟี้ยวจัด เอยโปรที่นี่เขาดีจริงไหมมีเลี้ยว เซอร์ที่นี่ก็ไม่เคยทำให้หวาดเสียว โปรอะไรมันเทได้ขนาดเนี้ย ออกได้ทุกอาชีพเป็นคนขายบะหมี่เกี๊ยว เอยฟอร์ดแจกแหลกที่นี่เขาเฟี้ยวจัด หรือคุณเคยเจอโปรที่บอกว่าไม่เฟี้ยว เข้ามาหาทีมงานของเราจะจัดให้คุณต้องเลี้ยว
สวัสดีค่ะ วันนี้เรรินฟอร์ดใจดีนะคะ อยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่จังหวัดปทุมธานีค่ะ ก็ตรงนี้นะคะเราจะมารีวิวในส่วนของ ตัวแคปนะคะที่เป็นในรุ่นของตัว XLT เป็นเกียร์รุ่นนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 754,000 บาทค่ะ ก็เรามาดูชมกันนะคะว่ารุ่นนี้เราได้แต่งเราได้ทำการเพิ่มเติมอะไรให้กับเจ้าคันนี้ได้ไปบ้างนะคะ ก็ในส่วนของออปชันของตัวรถของรุ่นนี้นะคะ เรามาว่าในออปชันของรุ่นนี้ก็จะได้ในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ระบบ ไฟหน้า ระบบเปิดปิดอัตโนมัติให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะคะ เครื่องยนต์นะคะอยู่ที่ 2.2 ลิตรนะคะ ก็ให้พลังแรงม้าที่ 160 แรงม้า นะคะ ก็ในการตกแต่งนะคะเราได้เพิ่มเติม ในส่วนของกระจังหน้า FORD นะ รุ่นนี้จะเป็นตัว สีแดงนะคะ ตัวดำตัดแดงเพิ่มให้กับลูกค้า แล้วก็เพิ่มในส่วนของชุดครอบไฟหน้า ค่ะ แล้วก็มีเพิ่มเติมนะคะ ฝากระโปรงด้านบนนะคะ ก็เป็นสกู๊ปทรงเตี้ย มีลายสติกเกอร์แรนเจอร์เพิ่มเติมให้ บนฝากระโปรงนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ก็จะติดเพิ่มนะคะ เป็นซุ้มล้อแบบเรียบนะคะ ขนาด รุ่นนี้จะเป็นขนาด 9 นิ้วให้เลยนะคะ แล้วก็ยางแม็กยางนะคะ ก็เป็นยางแม็กขอบ 16 นิ้ว ลายดอกไม้นะคะ เป็นรุ่นยอดนิยมนะคะ Maxxis 700 All Terrain นะคะ ก็ลุยได้ทุกสภาพพื้นถนนเลย ค่ะ ด้านข้างนะคะก็มีเพิ่มในส่วนของลายสติกเกอร์เป็นลายแบบสายฟ้านะคะก็ลายนี้ก็จะเป็นที่นิยมใน กลุ่มลูกค้าตกแต่งรถฟอร์ดนะคะแต่แบบลายสติกเกอร์เนี่ยลูกค้าสามารถเลือกเพิ่มเติมได้นะคะก็จะมีแบบมากกว่า 30 แบบ หรือว่าลูกค้ามีแบบในใจมีแบบที่เห็นแล้วชอบก็สามารถมาแจ้งทางเราบอกเราให้ตกแต่งได้ค่ะ ด้านหลังนะคะเราจะมีการเพิ่มในส่วนของชุดครอบ ฝาถังน้ำมันนะคะซุ้มล้อด้านหลัง นะคะเพิ่มเติมนะคะก็เป็น แม็กไลเนอร์นะคะพื้นปูกระบะแล้วก็ฝาท้ายนะคะก็อันนี้จะเป็นแม็กไลเนอร์ของโรงงานนะคะแบบหนาทนทานใช้งานได้ยาวนานเลย ค่ะ ส่วนด้านท้ายนะคะเราเพิ่มในส่วนของชุดครอบไฟท้ายให้นะคะ แล้วก็ ในส่วนของเบ้า รองมือจับนะคะที่เปิดสัมภาระท้ายปลายดาบ นะคะเพิ่มเติมให้ ในรุ่นนี้นะคะ XLT นะคะเราจะมีในส่วนของกันชนท้ายจากโรงงานให้อยู่แล้วเซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะติดตั้งให้จากโรงงาน แล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของกล้องนะคะบันทึกหน้าหลัง ให้ลูกค้าได้ใช้งานสะดวกได้ยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะ ลองดูรอบคันนะคะตัวนี้ แต่งแบบเรียบๆง่ายๆใช้เงินดาว เพียง 59,000 บาทเท่านั้นเองลูกค้าก็จะได้แต่งแบบนี้เลยในรุ่นของ XLT นะคะซึ่งตัว XLT รุ่นนี้นะคะก็เราจะมีในส่วนของ ฟังก์ชันเพิ่มเติมนะคะมีไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านบนมีไล่ฝ้าหลัง นะคะมีไฟตัดหมอกระบบปัด น้ำฝนออโต้ระบบไฟหน้าออโต้ให้เดี๋ยวลองมาชมภายในตัวรถดูนะคะ ในรุ่นของ XLT นะคะ รุ่นนี้จะเป็น Open Cab นะคะเปิดกว้าง นะคะกว้างขวาง ทำให้ง่ายต่อการใช้งานนะคะ ค่ะภายในตัวรถนะคะด้านหน้านะคะ เราจะมีในส่วนของพวงมาลัยที่เป็นแบบ multifunction นะคะก็จะมีในระบบ Cruise Control ให้ด้วยนะคะแล้วก็ ระบบ Entertainment ของหน้าจอ นะคะตัวนี้เราจะมีเพิ่มเติมให้ จากโรงงานเลยนะคะแล้วก็มี จอนะคะก็รองรับในส่วนของ สมาร์ทโฟนนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ แผนที่นำทางนะคะ ผ่านหน้าจอนี้ได้เลย ก็จอนี้ก็เป็นจอโรงงานนะคะ 8 นิ้วนะคะ ก็ติดตั้งมาให้พร้อม ค่ะ กระจกมองหลังนะคะ ก็ตัดแสงไฟรบกวนให้แบบอัตโนมัติด้วยนะคะ ในรุ่นนี้ ก็ออปชันค่อนข้างที่จะ อำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าใช้งานได้อย่าง ง่ายดายและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นยังไงบ้างคะในส่วนของ รุ่นแคป XLT นะคะ รุ่นนี้ก็ราคาก็อยู่ที่ 754,000 บาทนะคะ ก็ รุ่นนี้นะคะใช้แต่งแบบนี้ใช้เงินดาวน์เพียง 59,000 บาทเท่านั้นเอง ก็ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สอบถามแคมเปญมาได้เรรินจะทิ้งเบอร์โทรช่องทาง ID Line นะคะ เบอร์ติดต่อไว้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ ก็สนใจยังไงก็โทรเข้ามาสอบถาม แล้วก็ถ้าเกิดลูกค้า อยากเข้ามาดูมาชมก็เชิญได้ที่โชว์รูม Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ ก็ตรงนี้เรรินขอฝากคลิปนี้ แล้วก็ฝาก ลูกค้ากดติดตามเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ